สวัสดีครับวันสุดท้ายแล้วนะครับเรากลับแล้ว ตอนนี้เราทานข้าว
Holy moly, moly, moly.
ตัวจันทบุรีนะครับ ก่อนที่เราจะไปขึ้นเรือเฟอร์รี่นะครับบรรยากาศปั๊มตอนเช้านะครับ เรานอนนี่นะเมื่อคืนตอนประมาณตีห้านะครับ เรามานอนพักก่อนก่อนที่จะเดินทางต่อนะครับ นี่อยู่ตรงนี้บรรยากาศดีมากนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับบรรยากาศดีมากเลยอ่านะครับ มีร้านกาแฟด้วยนะ แต่ยังไม่เปิด บรรยากาศโดยรวมนะครับ ก็จะประมาณนี้ ตรงนี้เป็นอ่าลานจอดรถนะครับครับ แล้วก็ของเราก็จะนั่งรถนะครับ มันจะมีรถเหมือนรถกึ่งกึ่งรถกอล์ฟเป็นหกล้อเล็กอะไรอย่างเงี้ยครับมารับนะครับอ่าแล้วก็จะขึ้นไปทางนี้ครับ ก็จะขี่รถข้ามสะพาน น่าจะน่าจะมีเกือบเกือบกิโลนะ น่าจะมีเกือบเกือบกิโลนะครับ นี่ น่าจะมีเกือบเกือบกิโลนะครับ ก็เราก็จะขึ้นรถกอล์ฟนะครับ อ่า ไม่ได้เอาเรือรถข้ามไปเหมือนตอนไปเกาะช้างเนาะ นี่ก็จะไปขึ้นอยู่ตรงนู้นครับ วันอ่าท่านไหนนะครับที่นำรถมาเอง ก็มีอยู่สองแบบนะครับ ที่เป็นอ่าที่จอดรถของเอกชนเองนะครับ ก็จะวันละห้าสิบบาทนะฮะ แต่ถ้าเป็นส่วนกลางเองนะครับ ของจังหวัดเองที่เขาจัดไว้ให้นะครับ อ่า ก็จะแล้วแต่จิตศรัทธานะครับ ก็เพราะว่าจะมีที่ตู้รับบริจาคนะครับ ก็แล้วแต่จิตศรัทธาเลยนะครับ ใครศรัทธามากก็ไปหยอดตู้นะครับ ก็ที่จอดรถก็ค่อนข้างกว้างขวางนะครับ ก็จอดได้หลายคันนะครับ ก็จะมีตอนเย็นผมติ้งต่างเดาว่าน่าจะมีพวกอาหารพวกอะไรขายนะครับ ตามซุ้มๆนี่ก็นั่งฟรีนะ เหมือนผมตอนนี้ผมพอดีผมเดินทางมาจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ผมเดินทางมาตั้งแต่ตีตั้งแต่สามทุ่มเมื่อคืนนะครับ แล้วก็พักมาเรื่อยๆนะครับ มาแบบชิวๆ ก็มาถึงนี่ประมาณถึงเลยนะ ผมมานอนอยู่งีบอยู่จันทร์ตอนตีสี่นะครับ ก็มาถึงนี่ก็ประมาณอ่ามาถึงนี่ก็ประมาณเกือบเกือบสิบเก้าโมงกว่าๆเกือบสิบโมงก็ไปเช็คอินอ่าจองตั๋วนะครับ แล้วก็ไปพักผ่อนตามอัธยาศัยตามซุ้มแบบนี้ฮะ ตามซุ้มพวกนี้อ่า ตามซุ้มพวกนี้นะครับ แล้วนะครับของผมเป็นการเที่ยวทริปทัวร์ที่ซื้อนะครับ ที่ซื้อเขาก็จะ อ่าของผมนี่ผู้ใหญ่เนี่ย สองพันเก้าร้อย นะครับ สองพันเก้าร้อย บาท ก็จะมีที่พักให้อ่า สองคืนนะครับ ที่พักให้สองคืน ไม่มีอาหารนะ มีแค่อาหารเช้าอ่ามีแค่อาหารเช้าสองของสองสองคาบเช้า เพราะว่าผมนอนสองคืนเนาะก็เป็นของโรงแรมอยู่แล้ว ประมาณนี้ครับ แล้วก็เด็ก เด็ก หนึ่งพัน บาทนะครับ อันนี้เบ็ดเสร็จรวมค่าเรือนะ รวมค่าเรือ ที่ผมข้ามข้ามไปแล้วก็กลับนะครับ เพราะว่าจริงๆค่าเรือนะครับ ผมพอดีผมสอบถามทางตั๋วถ้าปกติถ้าไม่ได้ไม่ได้รวมในทริปเนี่ย จะประมาณเท่าไหร่ ก็เขาบอกว่า ขาละ สี่ร้อย ก็คือไปกลับก็ แปดร้อย ก็แสดงว่าทริปเนี้ยที่เป็นค่าที่พักจริงๆแล้วเนี่ย ผมหารออกมาก็ตกคนละประมาณ สองพันหนึ่งร้อย บาทนะครับสำหรับสองวันนะ สำหรับสองวันก็ห้องนึงก็นอนได้สองคน ก็มากับครอบครัวก็มีเด็กๆด้วยที่คนละ หนึ่งพัน บาทนะครับ จริงๆเดี๋ยวผมรอตอนข้ามฟากเนาะตอนนี้ก็ประมาณเวลาประมาณจะ สิบเอ็ดโมงผมว่ารออีกอย่างต่ำก็ สองชั่วโมงผมขออนุญาตไป พัก อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับของเรือนะครับของเรือนะไม่เนี่ยของเรือนะครับ ก็จะประมาณนี้มีชั้นมีสองชั้นนะ
เรามาสลับกันไหม
สองชั้นด้านนอกก็จะเป็นกระจกนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะท่าเรือนะครับพอมาถึงท่าเรือนะครับ ก็จะมี รถสองแถวมารับเรา ครับจะเป็นรถสองแถวมารับนะครับ ไปที่โรงแรม นี่ครับมีนักท่องเที่ยว แต่
แปลกนี่ถ่ายทุกครั้งเลยล่ะ
คือร้อยเขาจับให้ไม่ได้อะ
เออ
ถ่ายทุกครั้งเลยนะ
แต่อากาศร้อนมากครับวันนี้ ตาม status นะครับผมก็จะมาถึงที่นี่ประมาณอ่าสิบห้านาฬิกาโดยประมาณนะครับ ก็เช็คอินเรียบร้อยนะครับ ก็จะ มีมอเตอร์ไซค์นะครับให้เช่านะครับ แล้วก็จะมีสระว่ายน้ำนะครับ ติดกับ หาดเลยนะฮะเป็นรถกอล์ฟแบบนี้นะครับ ที่จะมารับ เนี่ย ก็จะเอาสัมภาระไปส่งที่ห้อง รถกอล์ฟอ่าเรียกได้ตั้งแต่แปดโมงใช่ไหมครับพี่
แปดโมงถึงห้าโมงเย็นครับ
แปดโมงถึงห้าโมงเย็นนะครับ ถ้าเกิดอ่า เพื่อนๆพี่ๆท่านไหนจะมาเที่ยวนะครับ ก็ ฟรีฟรีนะครับ เรียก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 มารับฟรีได้
ใช่ครับก่อนครับ
แต่ก็คืออยู่ในภายในโรงแรมนะ เพราะว่าห้องพักก็อาจจะห่างกันอยู่ประมาณ ประมาณห้าร้อยเมตร ถ้าเดินก็ เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน
ถ้าเราเช่ามอไซค์ก็มาจอดที่หน้าโรงแรมได้ครับมีมอไซค์
ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์จอดที่หน้าโรงแรมได้เลย
ใช่ครับ
ที่เราเช่าที่เราเช่า ยี่สิบสี่ชั่วโมงสามร้อยนะครับ ก็สามารถเอามาจอดหน้าห้องเราได้เลย
ใช่ครับ
ก็เหมือนเป็นรถเราเลยเนี่ยยกตัวอย่างนะครับเนี่ยแบบนี้ นี่ก็น่าจะเป็นของนักท่องเที่ยวที่มาก่อนนะครับ ที่จอด
นี่ก็เป็นเรื่องของโรงแรมเหมือนกันเขาเช่ามาครับ
อ๋อแต่ว่าแต่ว่าคือเช่าเขาเช่ามาเขาเลยมาจอดนี่ใช่ไหมฮะ โอเคครับ ถึงแล้วถึงแล้ว อ่านี่นะครับ เล่นบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ ประมาณ นี่ประมาณสี่สี่โมงเย็นสี่โมงเกือบห้าโมงเย็นนะมั้งพระอาทิตย์ก็กำลังรำไรรำไรนะครับโขดหิน สวยๆบรรยากาศนะครับนี่ครับ ก็จะมีเด็กๆนะครับ และนักท่องเที่ยว มานั่งเล่นนะครับชายหาดนี่ครับ มีนางแบบด้วยนะฮะ มีนางแบบด้วย นะครับ ก็วันนี้เราไม่ได้ไปไหนนะครับ วันนี้ก็คง อยู่แถวๆนี้นะครับ ก็คงอยู่แถวๆ รีสอร์ทโรงแรมใกล้ๆนี้นะครับ เพราะว่าเนื่องจากเรามาถึงก็ บ่ายสาม บ่ายสาม นิดๆและก็คงพาเด็กๆนะครับ เล่น เขาเรียกว่า เล่นน้ำนะครับว่าจะเป็นน้ำทะเลหรือว่าสระว่ายน้ำรีสอร์ทที่นี่มีสระว่ายน้ำให้ด้วยนะ นะครับ น้ำก็ค่อนข้างที่จะ ใสพอสมควรนะครับ นี่ ก็โอเคเลย ก็มีเรือคายัก ให้ด้วยนะครับ มีเรือคายักให้ด้วยนะครับ มีชิงช้า มีมุมถ่ายรูป สวยๆหลายมุมเลยนะครับ อ่า เด็กๆก็เอา อุปกรณ์มาเล่นทรายได้นะครับนี่เล่นน้ำนะครับ เดี๋ยวก็จะมีมุมของโดรนนะครับผม มุมสูงถ่ายให้ดูด้วยนะครับวิวค่อนข้างสวยนะ ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ เมาแล้วลูกจ้า
อัดวิดีโออยู่
ดูครับ อันนี้คือเครื่องดื่มของโต๊ะเรานะ อันนี้มารีวิวด้วยนะฮะ แล้วก็ดูโต๊ะข้างๆเขาก็ยังปกติอยู่เลยนะ
มันโดน มันโดนแน่
เรามาที่หลังเขาด้วยนะ เรามาที่หลังเขาด้วยนะ แต่ตอนนี้เราเสียอาการแล้ว ตอนนี้ สวัสดีค่ะ นี่ครับ ก็จะมีวันนี้เมนูที่เราสั่งนะครับ ก็จะมี อันนี้เขาเรียกว่ารวมมิตร อ่า แล้วก็มีต้มยำนะฮะ แล้วก็มีผัด อะไรก็ไม่รู้ที่มีพริก อ่ายิ่งพริกหยวกสามสี และสปาเกตตี้สามจานนะครับ แล้วก็จะมี
ฟรีฟรีวันนี้ฟรี
มีสิแพ ครับ วันนี้วันนี้น่าจะฟรีฮะ เพราะว่าเราน่าจะบัตรเครดิตก่อนแล้วก็เดี๋ยวเคลียร์
เดี๋ยวเราจะจ่ายเป็นจบจบคนเดียวเลยเหรอ
ดูครับ ดูการแต่งตัวของผมนะฮะ เขาบอกว่าให้ผมมาดินเนอร์
ดูสิคะ ดูสิ
ดู ดูส่งผมสิครับ แล้วนะครับ เราได้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วนะครับ แล้วก็ นี่ฮ่าฮ่าฮ่า เนี่ยเราจะไปคาเฟ่ อ่าก็จะมีคาเฟ่ฮัทอะไรเนี่ย กันตารีสอร์ท โอ้ดู
คนอ๋อก็สวย มาก็ไม่อยากถ่ายรูปกับ โอ้ฝั่งนี้ก็สวยไม่แพ้กันเลยนะ
ครับเดี๋ยวก็จะมีโขดหินเห็นไหมครับ เออเราเดินมาเล่นนี่แถวนี้ก็ได้นะเนอะ
จอดรถก่อน
ดู
มีก้อนหินอย่างแท้
พี่เมียมายืนตรงนี้เลยค่ะ
ดูวิวครับดูวิว โอ้วิว ครับน้ำใสมากแบบน่าเล่นมากตรงนี้คือน่าเล่นสุดละ เนี่ยคือน่าเล่นสุดละก็จะ เนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวตอนนี้น้ำน้ำขึ้นแล้วน้ำขึ้นแล้ว
อ่าเด็กๆทักทายหน่อยครับสวัสดีหน่อยพี่เมียลองรีวิวหน่อย
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ครับ
หนูชื่ออะไรครับ <laughs> สวัสดีครับหน่อยพี่เมียสวัสดีครับหน่อย
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อว่าพีเมียครับ
วันนี้อยู่ที่ไหนครับ
อันนี้ อยู่ที่โรงแรมครับ
อันนี้อยู่เกาะอะไรอันนี้อยู่เกาะอะไร
เกาะกูดครับ
เกาะกูดสวยไหม
สวยสวยยิ่งกว่าเสืออีกครับ
โอ้โคตรเจ๋งมันโคตรเจ๋ง
ทุกคนถ้าจะลง
วันนี้วันที่สองแล้วนะครับที่เราอยู่
ทุกคน
บนเกาะกูดแล้ววันนี้เราก็จะไปเที่ยวที่ไหนกันเราจะขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวที่ไหนกัน
ควรจะไปเที่ยว เที่ยวน้ำตกครับ
โอ
วันนี้นะครับหมายถึงว่า
้
ทุกคนก็เรามาเกาะกูดกันได้นะครับสวัสดีครับ
ครับเราก็มาแวะเติมน้ำมันนะครับเก้าสิบบาทนะเก้าสิบบาทอ่า
เอาเนี่ย เดี๋ยวแม่เสียไว้ให้
แวะเติมน้ำมันนะครับ
บ้าน
นี่
รีวิวแหละ
อีกจ้ะอานะครับ
ครับ
โอ้
แล้วก็
โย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 หมอสนิทโย
Who you calling baby, baby?
พูดผิดพูดถูกอ่านี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะ อืม ก็จะประมาณนี้ครับ แต่ก็พอเล่นได้ไหมก็พอเล่นได้นะเด็กๆแต่ผมมองว่าตอนเนี้ยน้ำน้ำเขาน่าจะไม่เยอะมากนะ ในช่วงนี้ ก็ ตีเป็นเป็นว่า อ่า ก็จะมีที่
ทะเลอะไรเข้า
ด้วยนะครับ
ทะเลเข้าป่า
โอ้ ในระดับหนึ่งเลยแหละ
เรียนั่งก็ได้แต่ไม่
สวยอยู่นะ อ่าเป็นยังไงบ้างครับ เหนื่อยไหมครับ
ไม่แต่ว่าไม่เหนื่อยครับ หนึ่งสองเนี่ยนั่งมา
ครับถึงแล้ว
ว่ามันไม่
ชื้นนิดนึงนะ อบอ้าวนิดนึง เป็นยังไงครับ
เยี่ยมเยี่ยม
เหนื่อยไหมครับ เหนื่อยไหมครับเนี่ยเหนื่อยไหมครับ ครับก็มาอยู่บนน้ำตก คลองคลองหลวงปะ นี่นะครับน้ำตกที่อยู่ในเกาะกูดนะครับห่างจากโรงแรม ที่พักของผมอยู่ประมาณ อ่า สองสามกิโลประมาณนี้ขับมอไซค์มานะครับแล้วก็เดินเท้าลงมาอีกประมาณเกือบเกือบหนึ่งกิโลนะครับ อ่า
ใช่
ครับ มีชาวต่างชาติด้วยนะครับอ่าแล้วก็เอารถมาจอดตรงนี้นะครับปั๊บริมทะเลนะครับ นี่ อ่า ข้อดีนะครับ ดูดิครับ ดูอู้ ไปสิ
ที่นี่แบบสวยมากเลยนะครับแต่ว่า
มายังไงครับเนี่ยเดินทางมายังไงครับเนี่ย เมื่อกี้ไปไหนมา
เมื่อกี้ไปน้ำตกมาครับ
อ๋อโอ้เริ่มแดดแล้วนะ
สวยมากเลยครับ ขอบคุณเอารองเท้าให้ดูสิครับ
ฝนกำลังจะตกนะครับ ก็เลยหลบอยู่ที่ เรามาหลบกันที่ศาลานะครับทริปนี้โอ้ นี่นะครับ เอาไว้ซื้อหวยนะ เก้าสิบกับ สี่สิบสี่ นี่ครับ มันก็ปล่อยๆแหละ แต่ว่าน่าจะเปียกก็เด็กๆนะครับ ก็ หลบอยู่ที่ศาลาแล้วเราก็จะ ไปกินก๋วยเตี๋ยวกันนะครับ เตี๋ยวนะครับ
พี่ยังไม่เล่นเลยน่ะ
มื้อเที่ยงนะครับ มื้อเที่ยงเราทานก๋วยเตี๋ยวกันนะครับ วันนี้วันนี้เราไปประมาณ เกือบสิบหาดแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นหาดคลองหินนะครับ อันนี้รีสอร์ทชื่อคลองหินบีชรีสอร์ทนะคร
ไปัคือหา
บ อ่าเรา มาเกือบทุก ทุกรีสอร์ทเลย
มา มาห้าสิบ หาดแล้วนะครับ
อ่าฮะโคตรเจ๋งอะ ถึงแล้วบรรยากาศของหาดคลองหินนะครับ อันนี้ก็คืออะไรนะ
อันนี้เลยวะ อันนี้ไม่ใช่บางเบ้านะเราไม่ได้เข้ามาบางเบ้านะ
นี่โอ้ได้อยู่นะ บรรยากาศค่อนข้างดีนะบรรยากาศค่อนข้างดีเลยนะครับ น้ำก็ถือว่าเป็น อะไรที่ค่อนข้างจะโอเคนะครับ นี่ครับผม เป็นยังไงบรรยากาศดีมากเลยนะครับ ก็อยากชวนเพื่อนๆนะครับมาเที่ยวที่เกาะกูดนะครับส่วนตัวผมก็ค่อนข้างประทับใจนะ คือผมประทับใจกับอ่าเขาเรียกว่ามนุษยสัมพันธ์ของชาวเกาะกูดนะครับ อ่าถึงแม้เราจะไม่ได้พักรีสอร์ทที่นี่นะครับแต่ ชาวเกาะกูดเองก็ให้การต้อนรับอย่างดีนะครับ
I know that you been gone, you and me, we don't belong. It only makes me strong. After the blood run out, don't wanna know one else. That's what I used to know. Reset my life after you go. And the wind blows like you had me so cold. Oh, oh, how did you not know? Since you left now, I'm starting to grow.
สวัสดีครับวันสุดท้ายแล้วนะครับเรากลับแล้ว ตอนนี้เราทานข้าวเช้าเสร็จนะครับ แล้วก็กำลังจะ เดินทางนะครับ ไป เที่ยวนิดนึงก่อนกลับนะครับสู่อากาศ
I see stars in your eyes, I see stars in your eyes, I see stars in your eyes, baby. I see stars in your eyes, I see stars in your eyes, I see stars in your eyes, baby. Oh, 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 和你一起，我不再怀疑。Oh.
ก็นะครับวันนี้ก็สรุปง่ายๆเลยนะครับ วันนี้เป็นวันทริปกลับแล้วนะครับ ก็บรรยากาศของ เกาะกูดนะครับ น้ำค่อนข้างใสดีมากนะครับ วันนี้เราจะเดินทางกลับแล้วสรุปง่ายๆ ก็คือชาวเกาะกูดเนี่ยมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะครับ แล้วก็ชาวเกาะกูดนี่ให้การต้อนรับที่ดีมากนะครับ
น้ำเค็มด้วย
เป็นไงบ้างครับ น้ำก็เค็มด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ
น้ำเค็มยิ่งกว่าเค็มอีก
ชาวเกาะกูดทุกท่านนะครับ แล้วก็สถานที่ดีๆนะครับสำหรับทริปนี้ก็เราหมดกันคนละครอบครัวละประมาณหมื่น หมื่นห้านิดๆนะครับรวมอาหารเย็นรวมอะไรนู่นนี่นั่นค่าเครื่องดงเครื่องดื่มเดี๋ยวเราค่อย จะไปสรุปค่าใช้จ่ายอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับทริปนี้ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับ แล้วก็แนะนำเพื่อนๆนะครับ มาเที่ยวที่เกาะกูดกันเยอะๆนะครับ วันนี้สวัสดีนะครับบ๊ายบาย
Give it to me like.